And everything spicy, just like for Thai people.
เล่นอย่างเงี้ยนะเล็กนะอย่าวิ่ง
ในห้องเป็นไฟฉายเล็กเหรอ
ฮะ
ในห้อง
นี่ของพี่ตั้มเอง
นุ่มเต็มที่แล้วเล็กนะ แต่พวกนี้ก็จะเอานมไปกินที่นู่น
เออเอากล้องใหญ่กล้องใหญ่เออ
โอ้ยครับกล้อง
สวยสวย เอาไฟส่องข้างหลังเลย น้องใครมีไฟ
ตอนนี้ตัวจริงไม่ถึง
ใช่
นี่ที่เห็นมาตัวอื่นนี่คือตกอับเลย
นี่นี่นี่ เนี่ยมาดูไฟนี่ครับ มาดูไฟนี่ครับ
มันมันไม่รู้ว่าเป็นปู
ได้เห็นอยู่ หนีบไหม
มันไล่ส่องไฟหน่อย มันสู้ใช่ไหม
เราขวางทางไปรูมันอยู่
ตัว ตัวนู้นม่วงสวย
อันนี้ก็ม่วงอยู่นะ
ไม่แต่ตัวนู้นขาวเลยนะ ไอไอตัวหลังคามันขาว
อันนี้
ไอมีไฟแรง ตู้โว้ยอุ้ยเอาอ๋อเขามาเขามาโพสท่า
เรียกโคดเหรอ
เอ้า
ว่ามันจะหนีลงรูนะ
เออมันสู้อ่ะ
สู้สู้สู้
สู้มากอ่ะ
ตัวผู้
แล้วมันแบบพยายามแบบมองตาด้วยนะ
มันออกมาจากรูเลยดูอะ
เออออกมาสู้อ่ะ
เอากับกูไหม
เออเอาไหม
มีเจ้าของห้องบอกว่า มานอนทั้งสองคืนแล้วไม่เคยเห็นตอนนี้มันมารู้ได้ยังไงเขาไม่รู้เขาไม่รู้
หลังคามันขาว
อันนี้เป็นตัวเมียครับออกโพนุออกสีขาว
สองร้อยไป
มันไม่ร้องเหรอ
สองร้อย
ไหนก็กวนเอกเอก
กวนบอลเลยไปเลยไปเลยขึ้นกวนเลยหยิบไปหยิบไปหยิบไปสิหยิบเอาไฟด้วย
หนูไปวังมันย้ายมันขึ้นบน
มีเจ้าของห้องบอกว่า มานอนทั้งสองคืนแล้วไม่เคยเห็นตอนนี้มันมารู้ได้ยังไงเขาไม่รู้เขาไม่รู้
คุณตัวนี้แต่แม่ให้กูกวน